สิ่งสำคัญที่คนโบราณขาดไม่ได้ มักติดตัวอยู่เสมอ ขนหางช้างเข้มขลังในตัวเอง เสริมมงคลบารมี ป้องกันคุณไสย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ที่แสดงถึงอำนาจ คนโบราณเชื่อว่าผู้ที่มีกำไลหางช้าง หรือแหวนหางช้างไว้ติดตัว หรือสวมใส่ จะปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเดินทางไปหนแห่งใด หรือแม้กระทั่งเวลาที่ต้องเดินทางท่องเที่ยว เดินป่า เข้าป่า สัตว์ร้ายต่างๆ ก็จะไม่เข้าใกล้ อีกทั้งยังมีความหมายในเรื่องของอำนาจอีกด้วย หางช้างจึงจัดได้ว่าเป็นเครื่องรางที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณ เครื่องรางที่ทำมาจากขนหางช้าง เชื่อกันว่าสามารถป้องกันคุณไสยได้เกือบทุกชนิด จึงมีผู้นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับ อย่างเช่น แหวนหางช้าง กำไลหางช้าง เพื่อใส่ติดตัวไว้ แต่บางคนก็พบแบบขนหางช้างติดตัวไว้เลย โดยใส่กรอบตะกรุดไว้ เพราะถือว่ามีความขลังอยู่ในตัวแล้ว ความเชื่อเกี่ยวกับหางช้าง คนโบราณสมัยก่อนที่ไม่ได้มีวิชาอาคมติดตัว มักจะพกขนหางช้างติดตัวอยู่เสมอ ถือเป็นเครื่องรางของขลัง ปัดเป่ารังควานจากภูตผีปีศาจและสัตว์ร้าย ช่วยป้องกันคุณไสยต่างๆ ป้องกันภัยอันตรายในยามที่ต้องเดินทางไกล คนโบราณสมัยก่อนยังเชื่ออีกว่า ถ้าบูชาขนหางช้างดี จะทำให้สามารถหยั่งรู้การล่วงหน้า รู้ภัยอันตรายต่างๆล่วงหน้าด้วย มีสัมผัสที่ 6 และสามารถป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นได้ สำหรับชาวเหมอะโหน่ง ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในเขตภาคกลางของเวียดนาม เชื่อว่าขนหางช้างเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความภักดี หนุ่มๆสาวๆ มักจะมอบให้แก่กัน เพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีให้ซึ่งกันและกัน หางช้างแบ่งได้เป็น2ประเภทคือ 1. หางช้างสีดำ 2. หางช้างสีขาว ขนหางช้างสีขาวถือว่าเป็นของหายาก คล้ายกับงากำจัดกำจาย ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นของแรง มีอานุภาพทวีคูณมากกว่าขนหางช้างสีดำ กำไลหางช้าง แหวนหางช้าง เป็นสิ่งมงคล หรือเครื่องรางของขลัง อีกอย่างที่ชาวกุยเลี้ยงช้างให้ความเคารพ ศรัทธา และเชื่อว่าจะเสริมสร้างบารมี และเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่สวมใส่มีไว้ในครอบครอง โดยเฉพาะการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ปัดรังควาน และสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้ามาใกล้ตน